คุณผู้ชมคะ AI กำลังมีบทบาทมากขึ้นเรื่อยๆในหลายๆแวดวงโดยเฉพาะในการทำงานและในชีวิตประจำวันของคนนะคะ มีการจัดอันดับค่ะว่า AI ก็คือคำแห่งปีในปี 2023 ซึ่งจัดโดยพจนานุกรมคอลลินส์ค่ะ AI ย่อมาจาก Artificial Intelligence มีการนิยามความหมายว่าการสร้างแบบจำลองการทำงานทางจิตของมนุษย์โดยโปรแกรมคอมพิวเตอร์ ผู้เขียนพจนานุกรมคอลลินส์ระบุว่าการใช้คำว่า AI เพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว และมีการพูดถึงอย่างมากในปีนี้ อเล็กซ์ บีครอฟกรรมการผู้จัดการของคอลลินส์ระบุว่า AI เป็นเรื่องที่หลายคนให้ความสนใจในปีนี้จากการพัฒนาและกลายเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตประจำวันของคนอย่างรวดเร็วไม่ต่างจากอีเมลสตรีมมิ่งและเทคโนโลยีที่เราใช้งานกันอยู่ในปัจจุบัน ทุกๆปีจะมีการวิเคราะห์ฐานข้อมูลที่รวบรวมคำศัพท์กว่า 20,000 ล้านคำจากเว็บไซต์หนังสือวิทยุโทรทัศน์และการสนทนาประจำวันเพื่อให้ผู้เขียนพจนานุกรมระบุคำศัพท์ที่เกิดขึ้นใหม่และความหมายตั้งแต่ครั้งแรกที่มีการใช้ ปีนี้มีการบัญญัติคำว่า Nepo Baby วลีที่ใช้เรียกลูกของดาราดังที่ประสบความสำเร็จในเส้นทางเดียวกับพ่อแม่ของเขาและ Greedflation ใช้เรียกบริษัทที่มีผลกำไรในช่วงที่เกิดวิกฤตค่าครองชีพด้วยค่ะ